ธรรมะสวัสดีเพื่อน Mybb ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีใส่กล่อง commentfacebook ด้านล่างนะครับ footer นะครับ โอเคครับเรามาเปิดที่หน้าเว็บบอร์ดนะครับ ทีนี้ก็ไปที่จัดการ <coughs> แบบเราก็เลือกแบบนะครับ แม่แบบ คลิกแม่แบบ ผมเอา butterfly ก่อนนะครับคลิกตัวเลือก ขยายแม่แบบ จากนั้นก็ไปที่ footer นะครับ footer template ไปที่ footer ตัวเลือก แก้ไขเต็มรูปแบบนะครับ อันนี้ footer ผม enter ลงมา เสร็จแล้วก็เอาโค้ด <coughs> โค้ดของคอมเมนต์นะครับไปวางแล้วก็ทำการเซฟบันทึก ก็ดูบอร์ดนะครับ ดูด้านล่างนะครับ <coughs> โอเคครับ ประมาณ จะตั้งค่าให้แสดงเท่าไหร่ อันนี้ก็เราไปแก้ไขที่โค้ดได้นะครับ ก็แสดงนำตรงนี้สองแก้เป็นห้าเป็นสี่เป็นสามเป็นสองส่วนผมแก้เป็นสามผมเซฟก็บันทึกครับก็เป็นสามครับก็ส่วน Facebook นั้นก็ต้องใส่ ไอ ดี ของแต่ละท่านนะครับ ท่านก็หา ไอ ดี มาใส่ครับวันนี้ก็มาแนะนำเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อน Mybb ทุกท่านธรรมะสวัสดีครับ